แม่พังทลาย ความรักสกปรกระหว่างสามี และลูกสาวนำไปสู่ความตาย ตอนที่ 1บ้านหลังนั้นมีบางอย่างไม่ถูกต้อง บ้านไม้สองชั้นกลางสวนทุเรียนในจันทบุรีดูเงียบผิดปกติ อากาศร้อนอบอ้าวกลิ่นผลไม้สุกตลับอวนจนแทบหายใจไม่ออก เสียงแมลงกลางคืนกรีดร้องเหมือนเตือนถึงบางอย่างที่ซ่อนอยู่ พิมพ์จิตจอดรถกระบะไว้ใต้ต้นมะม่วงแล้วก้าวลงมาอย่างเงียบๆ เธอกลับมาเยี่ยมบ้านหลังจากห่างหายไปกว่า7 ปี แม่ของเธอเสียชีวิตปริศนาเมื่อเดือนก่อนไม่มีใครพูดถึงสาเหตุ พิมพ์จิตเดินขึ้นบันไดไม้ที่ส่งเสียงอีดอาดทุกก้าว เธอหยุดหน้าประตูไม้ที่เคยจำได้ว่ามีกลิ่นหอมจากยางไม้ ตอนนี้กลับมีกลิ่นอับชื้นเจือกลิ่นเหมือนเลือดเก่าแห้งกรัง เธอเปิดประตูเข้ามาห้องโถงมืดสนิทมีเพียงแสงไฟสลัวจากห้องครัว เสียงช้อนกระทบถ้วยดังเบาๆทำให้หัวใจเธอกระตุก ใครบางคนยังอยู่ที่นี่ เธอเดินช้าๆผ่านรูปถ่ายครอบครัวที่แขวนอยู่บนผนัง ภาพพ่อแม่และเด็กหญิงวัยรุ่นยิ้มหวานในวันปีใหม่ เธอหันมองรูปพ่ออยู่นานแววตาเขานิ่งจนน่าขนลุก ห้องครัวสว่างแต่ไม่มีใครอยู่โต๊ะอาหารยังมีจานข้าวเย็นชืดวางอยู่ พิมพ์จิตยกจานขึ้นดมกลิ่นเหมือนมีอะไรเน่าเล็กน้อย ขณะหันหลังกลับเธอเห็นแสงไฟจากชั้นบนวาบผ่านบานกระจก พ่ออยู่ที่นี่แน่ เธอเดินขึ้นบันไดทีละขั้นเสียงไม้ลั่นเหมือนลมหายใจคนแก่ ห้องนอนของพ่อเปิดอยู่ครึ่งบานแสงไฟสว่างลอดออกมา เธอผลักประตูเบาๆกลิ่นบุหรี่กับน้ำมันมวยตีขึ้นจมูก พ่อเธอนั่งอยู่บนเก้าอี้โยกมือถือรูปถ่ายขนาดกระเป๋าไว้แน่น เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาแดงกร่ำเหมือนไม่ได้นอนหลายวัน พิมพ์ลูกกลับมาแล้วเหรอ เสียงเขาแหบพร่าเหมือนคนเสียใจแต่ซ่อนบางอย่างไว้ เธอพยักหน้าแต่ใจยังสั่นไหวกับบรรยากาศอึดอัดในห้อง แม่ตายได้ยังไง เขานิ่งไปนานเหมือนไม่ได้ยินคำถาม แล้วเขาวางรูปนั้นลงบนโต๊ะ พิมพ์จิตมองเห็นว่ารูปนั้นไม่ใช่แม่ แต่เป็นเด็กสาวอีกคนที่หน้าเหมือนเธอจนขนลุก นั่นใคร เขามองรูปแล้วตอบเบาๆน้องแก้ว น้องแก้วไหนหนูไม่มีน้อง เขาหัวเราะในลำคอเสียงเย็นเยือกจนเธอถอยหลัง เธอไม่รู้จักน้องแก้ว เพราะแก้วไม่ได้เกิดจากแม่เธอ พิมพ์จิตตัวชาใจเต้นแรงจนแทบจะได้ยิน เขาเดินไปที่ลิ้นชักหยิบจดหมายเก่าขึ้นมายื่นให้เธอ จดหมายนั้นลงชื่อแม่ของเธอเขียนถึงใครบางคนด้วยลายมือสั่นๆ ฉันทนไม่ได้อีกแล้ว เขากับลูกสาวมีบางอย่างที่ผิดมนุษย์ พิมพ์จิตอ่านซ้ำอีกครั้งขนลุกเกลียวตั้งแต่ต้นคอจนปลายเท้า พ่อเธอเดินไปนั่งลงอีกครั้งมือสั่นเทาหยิบบุหรี่ขึ้นมาจุด แม่เธอเริ่มสงสัยตอนแก้วอายุ16 เสียงเขาเหมือนสารภาพบาปในโบสถ์ที่มืดมิด แก้วไม่ใช่ลูกแม่เธอแก้วเป็นลูกของฉันกับ เขาหยุดพูดเหมือนคำถัดไปหนักเกินจะพูดออกมา ลูกกับใคร เขาไม่ตอบ พิมพ์จิตวิ่งออกจากห้องด้วยหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ เธอเปิดประตูห้องนอนอีกห้องหวังว่าจะเจอคำตอบ ภายในห้องเต็มไปด้วยตุ๊กตาเด็กหญิงชุดนักเรียนเก่าถูกแขวนไว้ บนผนังมีภาพถ่ายใบเล็กๆมากมายแก้วยิ้มอยู่ในทุกภาพ แต่บางภาพมีเขานั่งข้างๆด้วยสายตาที่ไม่น่าไว้วางใจ เสียงบางอย่างขูดเบาๆจากหลังตู้เสื้อผ้า พิมพ์จิตเดินเข้าไปดูมือเอื้อมเปิดบานตู้ช้าๆ ในตู้มีเพียงกล่องไม้เก่าๆวางอยู่หนึ่งใบ เธอเปิดมันออก ภายในมีกางเกงในเด็กผู้หญิงพับไว้อย่างดี กลิ่นน้ำหอมเด็กผสมกลิ่นอับของความทรงจำอันน่าขยะแขยง เธอปิดฝากล่องทันที มือสั่นเทาราวกับถือของต้องคำสาป ขณะที่เธอกำลังจะเดินหนีเสียงพ่อดังมาจากหลังเธอ เธอรู้แล้วสินะ เสียงนั้นเย็นชาจนห้องทั้งห้องเงียบสงัด พิมพ์จิตหันกลับไปพ่อของเธอยืนอยู่กลางห้อง ถือมีดหั่นผลไม้ในมือเลือดไหลจากปลายนิ้วไม่หยุด แม่เธอพยายามเผาบ้านหลังนี้แต่ฉันห้ามไว้ เขาเดินเข้ามาช้าๆดวงตาแดงก่ำเหมือนปีศาจ เพราะที่นี่คือที่เดียวที่ยังมีแก้วอยู่ เธอก้าวถอยหลังหายใจถี่ร่างสั่นราวกับจะเป็นลม พ่อของเธอหยุดกระทันหันแล้วหัวเราะเบาๆ แก้วไม่เคยไปไหน เธอยังอยู่ที่นี่กับฉันตลอดเวลา เสียงหัวเราะของเขาดังสะท้อนในหัวเธอ ประตูห้องปิดลงเองทันที ในเงามืดที่เหลืออยู่พิมพ์จิตเริ่มสงสัยว่าเรื่องนี้อาจไม่ใช่แค่บาปของมนุษย์ทั่วไป โปรดติดตามตอนต่อไปในตอนที่2เธอยังอยู่ที่นี่ แม่พังทลาย ความรักสกปรกระหว่างสามีและลูกสาวนำไปสู่ความตาย ตอนที่2เธอยังอยู่ที่นี่ พิมพ์จิตพยายามผลักประตูแต่ลูกบิดเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง มันไม่ขยับราวกับถูกล็อกจากด้านนอก เสียงหัวเราะของพ่อเธอแผ่วลงเหลือเพียงลมหายใจหนักหน่วง ห้องทั้งห้องเหมือนแคบลงผนังดูใกล้กว่าที่ควรจะเป็น กลิ่นน้ำหอมเด็กเจือกลิ่นเลือดจางๆทำให้เธอแทบอาเจียน เธอถอยกลับไปพิงผนังตาสอดสายหาทางออก พ่อเธอนั่งลงกับพื้นจ้องกล่องไม้เหมือนเป็นสมบัติล้ำค่า เขาพึมพำเบาๆว่าแก้วยังอยู่แก้วไม่เคยจากไป พิมพ์จิตหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแต่ไม่มีสัญญาณ ที่นี่เหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยเจตนา พ่อแม่ตายยังไงเสียงเธอสั่นแต่แน่วแน่ เขาเงยหน้าขึ้นสายตาสับสนเหมือนหลงอยู่ในอดีต แม่เธอรู้เรื่องราวกับแก้วเธอรับไม่ได้ เสียงเขาเศร้าลึกแต่เต็มไปด้วยความหลอกหลอน วันนั้นเธอถือมีดไว้ในมือมือสั่นเหมือนจะทำร้ายใคร พิมพ์จิตฟังทุกคำเหมือนโดนของหนักทับอก ฉันขอให้เธอหยุดเธอร้องไห้แล้วก็เงียบ เขาหันไปมองตู้เสื้อผ้าเหมือนคุยกับคนที่เธอมองไม่เห็น แก้วกลัวแก้วสั่นฉันต้องปกป้องเธอ พิมพ์จิตก้มมองกล่องไม้ที่เปิดค้างอยู่ ในนั้นมีสร้อยลูกปัดเก่าๆกับปิ่นปักผมสีชมพูอ่อน เธอจำได้ว่านั่นเป็นของขวัญวันเกิดอายุ16 ปีของเธอ แต่แม่บอกว่าของหายไปตั้งแต่2 วันหลังวันเกิด มันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เธอถามเบาๆว่า พ่อเอามาจากห้องหนูเหรอ เขาส่ายหน้าเบาๆแล้วยิ้มเหมือนคนฝันกลางวัน เปล่าแก้ววางไว้ให้ฉันก่อนเธอจากไป เธอไม่เข้าใจ ความจริงกับจินตนาการของเขาปนกันจนจับต้นชนปลายไม่ได้ พ่อเธอลุกขึ้นเดินไปเปิดลิ้นชักอีกช่อง เขาหยิบซองเอกสารเก่าๆขึ้นมายื่นให้พิมพ์จิต เธอเปิดออกมาช้าๆด้านในเป็นใบแจ้งเกิด ชื่อเด็กหญิงกชกรไม่มีชื่อแม่ ช่องพ่อเขียนชื่อเดียวกับพ่อของเธอ เธอหน้าเย็นวาบหัวใจร่วงไปอยู่ที่ตาตุ่ม นี่มันอะไรกัน แก้วเกิดจากเลือดเนื้อฉันกับคนที่ไม่มีใครรู้จัก เสียงเขาเบาแต่หนักแน่น คนที่เข้าใจฉันมากกว่าใครคนที่ไม่ใช่แม่เธอ พิมพ์จิตอยากตะโกนอยากหนีอยากลืมทุกอย่าง แต่เธอทำได้แค่ยืนนิ่งตัวสั่นเหมือนเด็กที่หลงทางกลางป่า แม่รู้เรื่องทั้งหมดเธอจะพาแก้วหนี เขาหยุดพูดชั่วครู่ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาเก่าๆ ฉันห้ามไว้ แม่เธอล้ม หัวฟาดโต๊ะ พิมพ์จิตถามทันที พ่อฆ่าแม่เหรอ เขาไม่ตอบแต่มองมือของตัวเองนานเกินไป มือที่เปื้อนบางอย่างที่ล้างไม่ออก เธอเดินไปที่หน้าต่างเปิดผ้าม่านดูข้างล่าง สวนทุเรียนเงียบสงัดไม่มีใครไม่มีแสง มีเพียงหลุมดินเล็กๆใต้ต้นกระท้อนที่ดินยุบลงผิดปกติ เธอมองลงไปแล้วใจสั่น แม่อยู่ที่นั่นใช่ไหม เขาพยักหน้าเบาๆเหมือนตอบคำถามในใจของตัวเอง เธอไม่ควรขุดดูมันจะทำให้แก้วโกรธ พิมพ์จิตหันขวับทันที แก้วตายแล้วใช่ไหม เขายิ้มอีกครั้งยิ้มที่ทำให้เธออยากร้องไห้ เปล่าแก้วแค่หลับเธอจะตื่นขึ้นเมื่อถึงเวลา พิมพ์จิตรู้ว่าต้องออกไปจากที่นี่ เธอกระชากลูกบิดอีกครั้งมันยังไม่ขยับ เสียงฝีเท้าบางอย่างดังบนเพดาน เหมือนใครกำลังเดินช้าๆอยู่ชั้น3ที่ไม่มีบันไดขึ้นไป เธอหันกลับมามองพ่อเขาไม่ขยับเหมือนไม่ได้ยินอะไรเลย เสียงฝีเท้าเดินเป็นวงซ้ำไปซ้ำมา แล้วหยุดตรงหัวพิมพ์จิตพอดี เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ เพดานมีรอยแตกเล็กๆที่เพิ่งเกิดใหม่ๆ ฝุ่นปลิวลงมาเหมือนมีอะไรอยู่ข้างบนจริงๆ บนนี้มีใครอยู่ พ่อเธอลุกขึ้นช้าๆแล้วเดินไปที่มุมห้อง เขายกพรมขึ้นเผยบันไดไม้แคบๆซ่อนอยู่ใต้พื้น เธอไม่เคยรู้ว่าบ้านหลังนี้มีชั้นลับ ขึ้นไปสิแก้วรออยู่ เสียงเขาเหมือนคำสั่งจากผู้คุมขัง พิมพ์จิตเลแต่ก็เดินเข้าไปใกล้บันได กลิ่นเหม็นคาวโชยออกมาจากช่องนั้นแรงขึ้นทุกก้าว เธอหยิบมือถือไว้แน่นแสงไฟจากหน้าจอคือสิ่งเดียวที่เธอเชื่อได้ เธอก้าวขึ้นบันไดเสียงไม้ลั่นทุกขั้นเหมือนจะหัก ข้างบนมืดสนิทอากาศเย็นวาบเหมือนเข้าไปในอีกโลก เธอเปิดไฟจากมือถือส่องไปรอบๆ ห้องใต้หลังคาเต็มไปด้วยรูปถ่ายผู้หญิงวัยรุ่นคนเดิมติดทั่วฝา ชุดนักเรียนชุดนอนชุดเจ้าสาว ทุกภาพมีคนถ่ายคือชายคนหนึ่งพ่อของเธอ ตรงกลางห้องมีเตียงไม้เล็กๆปูด้วยผ้าห่มสีชมพูจางๆ บนเตียง มีใครบางคนนอนนิ่งห่มผ้าคลุมถึงคาง พิมพ์จิตตัวแข็งเหงื่อเย็นไหลทั่วแผ่นหลัง เธอเดินเข้าไปใกล้หัวใจเต้นแรงราวกับจะแตกออก เธอยกมือสั่นๆดึงผ้าห่มลงช้าๆ ภายใต้ผ้านั้น มีโครงกระดูกเด็กหญิงอยู่ในชุดนอนสีหวาน ฟันบางส่วนยังอยู่ครบผมยังมัดเป็นเปียเล็กๆ ข้างตัวมีกล่องดนตรีใบเล็กที่กำลังเล่นเพลงกล่อมเด็กเบาๆ พิมพ์จิตแทบจะกรีดร้อง เสียงข้างหลังเธอดังขึ้นกระทันหัน อย่าปลุกเธอสิแก้วต้องนอนให้พอ เสียงพ่อเย็นเยียบเหมือนทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้น โปรดติดตามตอนต่อไปในตอนที่3เสียงในกล่องดนตรี แม่พังทลาย ความรักสกปรกระหว่างสามี และลูกสาวนำไปสู่ความตาย ตอนที่3เสียงในกล่องดนตรี พิมพ์จิตก้าวถอยหลังชนกับโต๊ะไม้เก่าเสียงดัง มือของเธอสั่นเหมือนถูกไฟช็อต ดวงตาจ้องไปยังร่างโครงกระดูกบนเตียง แสงจากมือถือส่องให้เห็นแวววาวของลูกปัดบนชุดนอน พ่อของเธอยืนอยู่ตรงประตูทางลง เขาปิดฝาช่องบันไดเบาๆเหมือนกลัวเสียงรบกวนเด็ก เธอหลับสบายไม่ต้องกลัวเลยลูก เสียงเขาอ่อนโยนผิดธรรมชาติ กล่องดนตรียังเล่นเพลงกล่อมเด็กซ้ำไปซ้ำมา เสียงแหลมๆเหมือนแผ่นเสียงเก่าที่ติดเข็ม พิมพ์จิตหายใจถี่ร่างสั่นเทาเหมือนจะเป็นลม เธอพยายามพูดแต่เสียงไม่ออก พ่อเธอก้าวเข้ามาใกล้มือยังถือมีดผลไม้เล่มเดิม ปลายมีดเปื้อนสนิมสีเข้มราวกับคราบเลือดเก่า แก้วรักที่นี่เธอไม่อยากไปไหน เขานั่งลงข้างเตียงลูบผ้าห่มเบาๆเหมือนลูกๆจริงๆ พิมพ์จิตยืนข้างกำแพงตาไม่กระพริบแม้แต่วินาทีเดียว เสียงกล่องดนตรีหยุดกระทันหัน ห้องเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น พ่อเธอหันขวับมามองตาแดงกร่ำ เธอทำให้แก้วตื่น เขาพูดเหมือนจริงจัง เธอพูดออกมาทั้งที่เสียงสั่น แก้วตายแล้วพ่อยอมรับเธอ พ่อเธอส่ายหน้าน้ำตาไหลอาบแก้ม ไม่แก้วไม่ตายเธอแค่หลบไปพัก เสียงเขาสั่นสะท้านแต่ยังฝืนยิ้ม พิมพ์จิตตัดสินใจเดินช้าๆไปใกล้เตียง เธอหยิบกล่องดนตรีขึ้นมา เปิดดูกลไกภายใน มีเศษกระดาษแผ่นเล็กพับไว้ในช่องใต้เครื่อง เธอคลี่ออกอย่างระวังตัวหนังสือลายมือแม่เธอเขียนไว้ ถ้าลูกเห็นจดหมายนี้หนีไปจากบ้านหลังนี้ทันที ลมหายใจของเธอติดขัดเหมือนมีอะไรทับอก พ่อเธอไม่ใช่คนอีกต่อไป พิมพ์จิตเงยหน้าขึ้นช้าๆ พ่อของเธอยืนอยู่ตรงหน้ามือขวากำมีดแน่น แม่เธอขู่จะพาแก้วไปจากฉัน เสียงเขาเย็นชาราวกับจิตใจตายด้าน ฉันเลยต้องหยุดเธอ เขายกมีดขึ้นพิมพ์จิตถอยทันทีชนกับกำแพงอีกครั้ง เธอคว้ากล่องดนตรีฟาดใส่หน้าเขาอย่างแรง เสียงกระแทกดังสนั่น เขากรีดร้องมือปล่อยมีดตกพื้น พิมพ์จิตวิ่งไปเปิดฝาช่องบันไดดึงฝาออก เสียงฝีเท้าหนักๆตามหลังมา เธอกระโดดลงขั้นบันไดไม้เสียงลั่นสนั่นทั่วบ้าน พ่อเธอพยายามคว้าข้อเท้าแต่เธอเตะสวนเต็มแรง เขาร่วงกลับขึ้นห้องใต้หลังคา พิมพ์จิตวิ่งลงชั้นล่างสุดมือควานหากุญแจที่ซ่อนไว้ใต้แจกัน เธอเคยเห็นแม่ทำแบบนั้นเมื่อตอนยังเด็ก เจอแล้วกุญแจบ้าน เธอไขประตูออกด้วยมือสั่นๆ ทันทีที่ประตูเปิดกลิ่นดินชื้นจากสวนตีขึ้นมาทันที อากาศเย็นกลางดึกกระแทกหน้าเธอจนสะดุ้ง เสียงฝีเท้าของพ่อเธอดังตามลงมาจากชั้นสอง เธอวิ่งออกจากบ้านทันที เท้าเปล่าของเธอเหยียบกิ่งไม้แช่ในโคลนและหินแหลม เธอวิ่งผ่านต้นทุเรียนมุ่งหน้าสู่ถนนดินเล็กๆที่ตัดเข้าเมือง ดวงจันทร์ครึ่งดวงบนฟ้าเหมือนจ้องตามเธอไปทุกฝีก้าว เสียงบางอย่างตามมาในความมืดเสียงลมหายใจ เสียงพ่อเธอตะโกนจากหลังบ้าน กลับมาแก้วต้องการเธอ พวกเราเป็นครอบครัว เธอไม่หันกลับวิ่งไปข้างหน้าไม่หยุด ไฟจากเพิงร้านค้าท้ายสวนเริ่มสว่างลางๆ เธอพุ่งเข้าไปเคาะประตูอย่างบ้าคลั่ง ชายสูงวัยเปิดออกมาด้วยความงุนงง เธอร้องขอให้โทรหาตำรวจทันที เขาหยิบโทรศัพท์เก่าๆขึ้นมาด้วยสีหน้าตกใจ ลูกไปเจออะไรมาเขาถามเสียงสั่น เธอตอบทั้งน้ำตาศพเด็กผู้หญิงบนชั้น3พ่อฉันเป็นคนทำ เจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงภายใน15 นาที พิมพ์จิตพาเจ้าหน้าที่ไปยังบ้านไม้หลังเดิม แสงไฟจากไฟฉายฉายไปทั่วรอบบ้าน เมื่อขึ้นไปถึงห้องใต้หลังคาเตียงยังอยู่ แต่โครงกระดูกหายไป ไม่มีศพไม่มีกล่องดนตรี ไม่มีแม้แต่กลิ่นคาวเลือด เจ้าหน้าที่หันมามองหน้าเธอ พิมพ์จิตอ้าปากค้าง ทุกอย่างหายไปหมด แล้วเสียงบางอย่างดังแผ่วๆจากห้องนอนแม่ เสียงกล่องดนตรีเล่นเพลงเดิมซ้ำอีกครั้ง เสียงช้าและแหลมผิดธรรมชาติ เจ้าหน้าที่หันไฟฉายไปที่ห้องนั้นทันที พ่อเธอนั่งอยู่บนพื้น อุ้มโครงกระดูกเด็กหญิงไว้ในอ้อมแขน น้ำตาไหลเงียบ เขาไม่ขัดขืนตอนโดนใส่กุญแจมือ แต่ยังพูดเบาๆว่าอย่าปลุกเธออีกเลย เสียงกล่องดนตรีเงียบลงเหมือนคำขอสุดท้ายของคนบ้า เจ้าหน้าที่มองหน้าพิมพ์จิต เธออยากให้เราขุดหลุมหลังบ้านไหม พิมพ์จิตพยักหน้าช้าๆ เธอไม่รู้ว่าข้างใต้ดินนั้นจะมีอะไรซ่อนอยู่อีก แต่เธอรู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบแค่นี้ เพราะก่อนที่รถตำรวจจะออกจากสวน เสียงกล่องดนตรีกลับดังขึ้นมาอีกครั้ง แม้ไม่มีใครแตะต้องมันเลย โปรดติดตามตอนต่อไปในตอนที่ 4 ความลับในดินลึก แม่พังทลาย ความรักสกปรกระหว่างสามี และลูกสาวนำไปสู่ความตาย ตอนที่ 4 ความลับในดินลึก จอบกระแทกพื้นดินแฉะใต้ต้นกระท้อนเก่า เสียงดินแห้งแตกร้าวเหมือนสิ่งที่ซ่อนอยู่อยากออกมาเอง พิมพ์จิตยืนอยู่ข้างหลุมใบหน้าเคร่งเครียดไม่กระพริบตา เจ้าหน้าที่สองคนขุดสลับกันเหงื่อซึมกลางดึก กลิ่นดินชื้นแรงขึ้นเรื่อยๆเจือดลิ้นบางอย่างแหลมคม เหมือนเนื้อเน่าเก่าๆผสมกลิ่นสนิม ไฟฉายส่องไปที่พื้นดินเปียกโคลนลึกกว่าครึ่งเมตร แล้วเสียงโลหะกระทบของแข็งก็ดังขึ้น เจ้าหน้าที่หยุดขุดทันที ใช้มือเขี่ยดินออกอย่างระมัดระวัง สิ่งแรกที่ปรากฏคือกระดูกปลายเท้า นิ้วเท้ายังมีเล็บบางส่วนเกาะอยู่ พิมพ์จิตหายใจไม่ออกเธอรู้ว่าใช่ มันคือร่างของแม่ โครงกระดูกผู้หญิงในชุดนอนลายดอกไม้ที่เธอจำได้แม่น แต่สิ่งที่อยู่ใต้โครงกระดูกทำให้ทุกคนหยุดหายใจ มีโครงกระดูกอีกชุดซ้อนอยู่ล่างสุด โครงเล็กกว่ามีริบบิ้นผูกผมติดอยู่ที่กะโหลก พิมพ์จิตชะโงกหน้าดูไกลๆ นั่นไม่ใช่แก้ว เป็นเด็กผู้หญิงอีกคนที่ไม่มีใครพูดถึง ไม่มีในรูปไม่มีในกล่องดนตรี ไม่มีในจดหมาย เจ้าหน้าที่หันมามองเธอ นี่มันเด็กอีกคน พิมพ์จิตตัวเย็นวาบรู้สึกเหมือนลมพัดจากใต้ดิน เธอพูดเบาๆ หนูไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร เจ้าหน้าที่ตรวจสอบกระดูกอย่างรวดเร็ว พวกเขาพบกำไลข้อเท้าสีชมพูสลักชื่อไว้ ชื่อพิมพ์จิต เธอตกใจจนพูดไม่ออก นั่นคือชื่อของเธอเอง มือของเธอสั่นจนต้องยืนพิงต้นไม้ มันเป็นไปไม่ได้ฉันยังอยู่ตรงนี้ เจ้าหน้าที่มองหน้ากันอย่างงุนงง พิมพ์จิตรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนกลับ เธอคิดถึงตอนเด็ก แม่เคยพูดว่าเธอเคยป่วยหนักตอนอายุ3 ขวบ หายตัวไป3 วันก่อนกลับมา โดยไม่มีใครรู้ว่าไปไหน แม่เธอไม่เคยพูดถึงเหตุการณ์นั้นอีกเลย พ่อก็เงียบไม่เคยเอ่ยถึง แต่ตอนนี้เธอเริ่มสงสัย ถ้านี่คือตัวฉันแล้วฉันคือใคร เจ้าหน้าที่หนึ่งคนพยายามปลอบใจเธอ แต่พิมพ์จิตรู้ว่าอะไรบางอย่างผิดมาตั้งแต่ต้น เธอวิ่งกลับเข้าไปในบ้านทิ้งเจ้าหน้าที่ไว้ข้างหลัง เข้าไปที่ห้องนอนพ่อ ค้นลิ้นชักโต๊ะจนพบแฟ้มเอกสารเก่าๆ ด้านในมีสูติบัตร2 ใบ ใบแรกคือของเธอชื่อพิมพ์จิตเกิดปี 2540 ใบที่สองชื่อแก้วเกิดปีเดียวกันวันเดียวกัน ใบหน้าของเด็กทั้งสองคนในภาพแนบเหมือนกันแทบทุกจุด เธอเริ่มรู้สึกเหมือนร่างจะล้ม พ่อไม่ได้มีลูกคนเดียวแต่มีลูกฝาแฝด และหนึ่งในนั้นถูกฝังใต้ต้นกระท้อน พิมพ์จิตวิ่งไปที่ห้องใต้หลังคาอีกครั้ง ประตูเปิดออกเองราวกับมีคนรออยู่ ภายในเงียบสงัด แต่เตียงยังอยู่และกล่องดนตรียังวางอยู่ตรงกลาง เธอเดินเข้าไปใกล้หยิบกล่องขึ้นมา มันเปิดออกเองทันที โดยไม่มีใครแตะ เพลงเริ่มเล่นอีกรอบช้าแหลม และไม่จบเสียที มีเศษกระดาษเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแผ่น เธอเปิดออกลายมือแม่เขียนว่า ถ้าลูกได้อ่านข้อความนี้ลูกคือคนที่เหลืออยู่ อีกคนไม่เคยตื่นจากฝันร้ายในคืนนั้น พ่อของลูกไม่ใช่พ่อจริงๆของลูก เขาขโมยลูกมาจากห้องคลอดเพื่อซ่อนบางอย่าง พิมพ์จิตรีดร้องมือทิ้งกล่องดนตรีลงพื้น มันไม่แตกแต่เพลงหยุดทันที เสียงบางอย่างดังมาจากห้องข้างล่าง เสียงพ่อเธอตะโกนลั่น ฉันแค่ไม่อยากให้พวกเธอแยกจากกัน แม่เธอจะพาเธอไป ฉันไม่ยอม เธอลงไปทันทีเจอเขานั่งพิงผนังมือกุมหัวแน่น ตำรวจพยายามจับตัวเขาแต่เขาดิ้นแรง เธอควรอยู่กับฉันเธอคือของฉัน แก้วคือแสงเดียวในชีวิตฉัน เขากรีดร้องเหมือนคนเสียสติ พิมพ์จิตยืนมองด้วยน้ำตาเต็มหน้า ไม่รู้ว่าเธอคือพิมพ์จิตหรือคือแก้ว พ่อเธอใช้ชื่อทั้งสองคนแทนกันบ่อยเกินไป ภาพในหัวเริ่มบิดเบี้ยวเสียงซ้อนในความทรงจำลอยขึ้นมา หนูชื่ออะไรลูก เสียงแม่ถามตอนเธอหัดพูด เธอตอบว่าแก้วหรือเปล่า แม่เงียบน้ำตาไหลแล้วกอดเธอแน่น เธอไม่เข้าใจในตอนนั้น แต่ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มชัด ความจริงทั้งหมดอาจไม่ได้มีเพียงสองศพในหลุมนั้น อาจมีชีวิตหนึ่งที่ไม่เคยควรจะอยู่รอด และเสียงในกล่องดนตรียังคงดังเบาๆในหัวเธอ เหมือนมีใครกระซิบเตือนว่า ความจริงยังไม่หมด ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่เธอยังไม่รู้ โปรดติดตามตอนสุดท้ายในตอนที่ 5 ใครคือคนที่เหลืออยู่